กรณีของไฟเซอร์เนี่ย มีเพจหนึ่งชื่อว่าเพจเยอรมันอินไซต์
ค่ะ
เพจนี้ก็เป็นคนไทยนะคะแล้วเขาก็อยู่ที่
เยอรมัน
เยอรมันแล้วเขาก็ตามกับเรื่องนี้คือตามเนี่ยคืออันนี้เขาก็ชี้แจงว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาไม่ได้เป็นสื่อมวลชนไม่ได้ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้นแต่เขาเนี่ยก็เป็นผู้หนึ่งที่ สามารถค้นคว้าข้อมูลหรือแม้แต่อีเมลไปสอบถามทางบริษัทต้นสังกัดในเรื่องของวัคซีนว่าเขาต้องการจะเอาความจริง
อืม
มาเผยกับทางคนไทยไม่ได้มีเรื่องของประเด็นทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะทีนี้หลังจากกรณีที่เกิดขึ้นกับคุณหมอบุญเมื่อวานนี้แล้วก็มีการรายงานผ่านสำนักข่าวต่างประเทศอยู่หลายสำนักเนี่ยนะคะ แอดมินของเยอรมันอินไซต์นะคะที่ใช้ชื่อว่าอินซีล่าสาร เขาก็บอกว่าเขาก็ได้มี การอีเมลไปสอบถามไฟเซอร์เหมือนกันนะคะโดยทางไฟเซอร์ของเอ่อทางไฟเซอร์เนี่ยได้มีการส่งอีเมลตอบกลับมา แล้วก็เขาก็แปลเป็นภาษาไทยนะคะโดยเขาบอกว่า เรายังคงร่วมมือกับรัฐบาลไทยในการจัดหาวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคโควิด สิบเก้า ให้ใช้ได้ทั่วประเทศไทยและเรากำลังอยู่ในช่วงปรึกษาหารือกับกรมควบคุมโรคของประเทศไทยของกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้น ขอย้ำว่าในระหว่างช่วงเวลาของการแพร่ระบาดไฟเซอร์จะจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับรัฐบาลกลางและองค์กรระดับนานาชาติเท่านั้นเพื่อนำไปใช้ในโครงการสร้างภูมิคุ้มกันระดับชาติและเพื่อแก้ไขวิกฤตสุขภาพโลกข้อตกลงในการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันทั้งหมดของเราดำเนินการกับหน่วยงานของรัฐเนื่องจากเราเชื่อว่าวัคซีนเหล่านี้จะอยู่ในจุดที่เหมาะสมที่สุดแล้วในช่วงการระบาดใหญ่โดยประชาชนจะได้รับการกระจายวัคซีนอย่างเป็นธรรมและเท่าเทียม ไฟเซอร์อิงค์และบริษัทในเครือทั่วโลกไม่ได้มีการอนุญาตให้ผู้อื่นสามารถนำเข้าจำหน่ายหรือแจกจ่ายวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกับที่ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีบริษัทผู้จัดจำหน่ายวัคซีนอื่นที่ได้รับอนุญาตให้ทำการจัดจำหน่ายวัคซีนของเราทั่วโลกนะคะจนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมบริษัทไฟเซอร์ได้จัดส่งวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคโควิด สิบเก้า ไปแล้วมากกว่า แปดร้อยหกสิบ ล้านโดสทั่วโลกจนถึงปัจจุบันไฟเซอร์ได้ผลิตวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคโควิด สิบเก้า ไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ล้านโดสและไฟเซอร์คาดว่าจะผลิตวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคโควิด สิบเก้า ได้มากถึง สามพัน ล้านโดสทั่วโลกภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็น เอ่อเอกสารที่ทางไฟเซอร์เนี่ยตอบกลับมายังแอดมินเพจเยอรมันอินไซต์หรือว่าคุณใช้ชื่อว่าอินซีล่าสารเนี่ยนะคะและในคอมเมนต์ของคุณอินซีล่าสารเนี่ยยังบอกอีกว่าเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีไฟเซอร์เยอรมนีโทรกลับมาแล้วถามผมว่า คุณจะเอา statement เป็นภาษาอังกฤษด้วยไหม
อ่า
คือเอาเป็นว่าลูกเพจคุณเนี่ยจะได้อ่านและเข้าใจได้เองเลย คุณเยอรมันออกไปคุณคุณอินซีล่าสารก็บอกแน่นอนผมแทบจะลงไปกราบขอบคุณได้แค่ขอบคุณแทนคนไทยทั่วประเทศและชมจนไม่รู้จะชมยังไงถึงการดำเนินการได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับที่ทางไฟเซอร์ถามผมว่าเห็นข่าวรอยเตอร์แล้วใช่ไหมอันนั้นเนี่ยเป็นไฟเซอร์ global เลยด้วยซ้ำที่ให้ข่าวกับทางรอยเตอร์และเขาก็ยืนยันกับผมอีกทีว่าวัคซีนตัวนี้ไม่มีการสามารถดีลผ่านคนกลางอื่นได้ทั้งนั้นและย้ำมาด้วยว่าได้เขียนใส่ statement เป็นทางการให้อย่างที่เห็น
คือเป็นทางการเลยไม่ใช่เป็นการพนักงานของ ไฟเซอร์หรือไบออนเทคที่เยอรมันเป็นคนตอบในนามส่วนตัว
ค่ะ อันนี้อย่างเป็นทางการของ ไฟเซอร์ Global เลยค่ะ
ไฟเซอร์ Global คือพูดง่ายๆว่าบริษัทแม่ใหญ่ที่สุดอะนะเขาก็ตอบคุณแอดมินมามาแบบนี้แบบที่คุณณัฐยาอ่านให้ฟังว่าหลักการเขาก็ยังคงเดิมคือติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐเท่านั้น
ค่ะ
นะฮะและตอนนี้กำลังสำหรับประเทศไทยกำลังพูดคุยเจรจาในรายละเอียดกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขอันนี้ระบุชัดเจนเลยก็ตรงกับที่ข่าวสารจากภาครัฐออกไปโดยตลอดว่าเมื่อวันก่อนประมาณสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคุณณัฐยาที่ครม.มีมติให้กรมควบคุมโรคไปทำสัญญา
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
กับไฟเซอร์
ค่ะ
เนี่ยคน เพราะหลักการเป็นแบบนี้ปุ๊บในรายละเอียดเนี่ย
ค่ะ
ระหว่างหน่วยปฏิบัติเขาก็จะมาขับเคลื่อนในรายละเอียดกันว่าจะเซ็นสัญญาร่างสัญญาอะไรกันยังไงแค่นั้นเอง
อืม ก็ในเมื่อขั้นตอนกระบวนการอย่างเป็นทางการมันเป็นแบบนี้ แล้วจะมีใครอื่นใด ที่จะไปทำหน้าที่ทับซ้อนกัน
นั่นน่ะสิ
กับขั้นตอนกระบวนการอย่างเป็นทางการนี้ได้
นี่ในในคำตอบของเขาเนี่ยชัดเจนเลยนะที่เมื่อกี้คุณอ่านเนี่ยไฟเซอร์
แล้วเขาจะยอมได้ยังไง
Incorporated และบริษัทในเครือทั่วโลกและบริษัทในเครือทั่วโลกเลยนะ
ค่ะ
ไม่มีการอนุญาตให้ผู้อื่นสามารถนำเข้าจำหน่ายหรือแจกจ่ายวัคซีนไฟเซอร์ โควิด สิบเก้า
อืม
นะ
อืมอืม
ชัดเจนทีนี้ ในในในเพจ เยอรมันอินไซต์เนี่ยเขาก็อธิบายเอาไว้ให้เห็นภาพว่าการแบ่งสรรปันส่วนพื้นที่ดูแลจัดจำหน่ายวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคเนี่ยนะครับในโลกนี้บริษัทไหนดูแลพื้นที่ไหนอย่างไรนะครับอันนี้เราจะได้เห็นภาพตามนะครับ โดยบริษัทไฟเซอร์เนี่ยนะครับที่เขา เพจของเยอรมันอินไซต์เขาอธิบายให้ฟังเนี่ยนะครับบอกว่า ไบออนเทคเนี่ยเป็นเจ้าของการอนุมัติวัคซีนในสหราชอาณาจักรและ หากได้รับอนุญาตในสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปแคนาดาและประเทศอื่นๆส่วนไฟเซอร์จะมีสิทธิ์ในเชิงพาณิชย์ทั่วโลกยกเว้นสามประเทศคือจีน เยอรมนีและตุรกีซึ่งไบออนเทคได้สงวนสิทธิ์ทางการตลาดเอาไว้เองสำหรับประเทศเยอรมันและตุรกีส่วนจีนนั้นไบออนเทคได้ร่วมมือกับบริษัทจีนที่ชื่อว่าโฟซันฟาร์มา นะที่ที่คุณหมอยงเนี่ย เคยอ้างถึงด้วยเอ้ยขอไปหมอบุญ
หมอบุญค่ะ
หมอบุญอ้างถึงด้วย
ค่ะ
นะโฟซันฟาร์มาเนี่ยเพิ่งจะขายวัคซีนให้แก่สองบริษัทไต้หวันเพื่อส่งต่อให้รัฐบาลไต้หวันต่อไป ในขณะที่ ไบออนเทค ที่จะเปิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สิงคโปร์ ยังอยู่ในระยะวางแผนโดยจะเริ่มเปิดสำนักงานในปีนี้เริ่มเปิดสำนักงานก่อนนะ
อืม
โรงงานนี่ปีหน้าชัดเจน
ค่ะค่ะ
นะเขาจะเริ่มเปิดสำนักงานในปีนี้และค่อยเริ่มสร้างโรงงานผลิตในปีเดียวกันขึ้นอยู่กับขั้นตอนการอนุมัติทางการและจะเปิดตัวได้เร็วที่สุดปี สองพันยี่สิบสาม
ค่ะ
อันนี้ก็ชัดเจน
ค่ะ
ว่าใครดูแลพื้นที่ไหนยังไงยิ่งยิ่งไปบอกว่าไบโอ ไบโอเทค ไบออนเทค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะ
อืม
ตอนนี้สำนักงานยังไม่ได้เปิดเลย
นั่นสิคะ <laughs> นี่แหละก็เลยก็เลยงงๆเนี่ยนะคะ แล้วก็อย่างที่ฉันบอกว่าก็ทางทางคุณอินทรีล่าสารเนี่ยเขาก็ติดตามเรื่องการให้ข่าวของคุณหมอบุญมาตลอด
ครับ
และเขาก็ไปไปดูรายละเอียดในการให้สัมภาษณ์กับคุณหมอบุญ ถึงเรื่องของวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของไฟเซอร์ที่จะเข้ามาประเทศไทยเนี่ยเขาก็พบว่าการให้ข้อมูลของคุณหมอบุญกับสื่อมวลชนในแต่ละครั้งเนี่ยแตกต่างกันไป
ครับ
นะขออนุญาตที่จะหยิบเอาในเอ่อ Facebook ของ เพจเยอรมันอินไซต์เนี่ยนะคะมาให้ข้อมูลซึ่งอันนี้ถือว่าโอ้โหคุณเยอรมันเออคุณคุณอินซีล่าสาเนี่ยทำการบ้านมาดีมากแล้วก็ละเอียดมากเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ เออเขาบอกว่า ไม่พูดอะไรเยอะนะตอนแรกบอก BioNTech Fosun ตอนนี้บอกไฟเซอร์แล้วตอนแรกบอกจะเซ็นสัญญาวันนี้สักพักบอกย้ายไปเซ็นพรุ่งนี้เพราะว่าสัญญายาวตกลงตอนนี้บอกว่าถ้าตกลงกันได้เรียบร้อยก็ได้เซ็นสัญญาสรุปตอนนี้เป็นไฟเซอร์แล้วนะ นี่พูดถึงไฟเซอร์แล้วไม่ใช่บอกว่า BioNTech เมื่อเช้าบอกเซ็นกับ BioNTech หลังจาก BioNTech ออกมาบอกไม่ได้คุยก็สรุปแล้วไฟเซอร์ คือมันมีรายละเอียด บางวันก็บอกว่าโฟซันบางวันก็บอก
อืม
BioNTech บางวันก็บอกว่าไฟเซอร์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาก็เขาก็
ฮะ
list มาเลยบอกว่าตอนแรกพูดถึง BioNTech Southeast Asia ซึ่งนี้คุณปรเมศอ่านให้ฟังเมื่อสักครู่แล้ว
ครับ
และเขาก็บอกว่าเขาได้มีการชี้แจงไปแล้วว่าบริษัทนี้ยังไม่มีตัวตนยังไม่เปิดแล้วผมบอกเผื่อไว้ให้ว่าโรงงานที่สิงคโปร์ที่เขากำลังสร้างของ BioNTech เขาก็สร้างให้ตะวันออกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นแหละแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะสักพักบอกโฟซันฟาร์มาอันนี้เขาก็ชี้แจงไปแล้วว่าโฟซันฟาร์มามีสิทธิ์ขายแค่ในจีนฮ่องกงไต้หวันมาเก๊าและโรงงานยังไม่เรียบร้อยข่าวล่าสุดคือรายการผลิตเสร็จเดือนหน้า พอเมื่อเช้าให้สัมภาษณ์บอกว่าเซ็นกับอเมริกาแต่จริงๆแล้วเซ็นกับ BioNTech ก็บอกไปแล้วว่า BioNTech ไม่มีสิทธิ์ทางการค้าในประเทศไทยอย่างที่ BioNTech ตอบมาตั้งแต่เริ่มแรกจนเขาออกมาปฏิเสธกับรอยเตอร์นั่นแหละ สรุปตอนนี้ที่คุณหมอบุญให้ข่าวมาตลอดตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นไฟเซอร์ไปแล้วเขาก็
ไฟเซอร์หมายถึงบริษัทไฟเซอร์นะอ่า
อ่าคือพูดว่าไฟเซอร์เลยอะค่ะไม่ได้พูดว่า
เอออ่า
BioNTech ไม่ได้พูดว่าฟูซันไม่ได้พูดถึงอะไรทั้งนั้นแต่พูดว่าไฟเซอร์เลย ซึ่ง ถ้าเป็นไฟเซอร์จริงๆเนี่ยมันถ้าพูดถึงไฟเซอร์ถ้าจะมาจัดจำหน่ายในประเทศไทยก็ต้องเป็นไฟเซอร์ประเทศไทยเท่านั้น
ครับซึ่งตอนนี้กำลังดิวเขาบอกกำลังเจรจาไม่ใช่เจรจากำลังทำงานร่วมกับกรมควบคุมโรคของเราอยู่
อืมเนี่ยค่ะ เขาก็ตั้งข้อสังเกตถึงการให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งว่ามันแตกต่างกันตกลงแล้วเนี่ยไปคุยกับใครกับบริษัทลูกบริษัทแม่หรือบริษัทไหนกันแน่